ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับพี่น้องนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้นะครับทำการเปลี่ยน ยางแยกน้ำมันนะครับยางแยกน้ำมันที่อยู่ ใต้คาบูของ เครื่องตัดหญ้านะครับสี่จังหวะในตระกูล จี เอ็กซ์ สามสิบห้า แล้วก็เครื่องพ่นยานะครับในตระกูลเจ็ดหกเจ็ดนะครับเพื่อนๆเนี่ยเจ็ดหกเจ็ด นะครับไปตั้งอยู่เนี่ย ทั้งสองเครื่องนี้ตัวหนึ่งเป็น ตัวหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวหนึ่งเป็นไฟฟ้านะครับเพื่อนๆนะครับ ไอตัวที่เป็นคาบูนะครับเพื่อนๆก็คาบูก็มีลักษณะเหมือนกันนะครับก็มีเครื่องยนต์สองจังหวะอีกตัวหนึ่งที่เป็นคาบูผ้าปั๊มแบบนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับคลิปนี้เราจะมาทำการตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะมีเทคนิคการตั้งวาล์วนะครับเวลาการตั้งวาล์วเราจะหา mark mark อยู่ตรงไหนถ้าหา mark ไม่เจอ นะครับไม่รู้จัก mark เราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีแล้วก็ขั้นตอนในการทำ นะครับในการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เรามาทำการปรับตั้งวาล์วเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับตระกูล จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับถอดฝาครอบสีแดงออกนะครับมีน็อตหกเหลี่ยมข้างบนตัวเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการถอดฝาครอบวาล์วออกนะครับก็ประแก L หกเหลี่ยมเบอร์สี่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่มีน็อตสองตัวนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ถอดฝาครอบออกมาแล้วนะครับ เปิดฝาวาล์วออกมานะครับฝาวาล์วจะมีท่อยางเป็นท่อหายใจต่อเข้ากับกรองอากาศก็ อ่ะเอาออกไปนะครับหลังจากนั้นก็ทำการถอดหัวเทียนนะครับเพื่อที่เรา จะได้ เอาไขควงแหย่ดูตำแหน่งหัวลูกสูบขึ้นสุดหรือไม่นะครับเพื่อนๆ ในกรณีเราไม่รู้จัก mark นะครับ อ่าที่ชี้อยู่ตอนนี้นะครับก็คือวาล์ว ไอ ดี นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นวาล์วไอเสียนะครับเพื่อนๆทั้งสองทั้งสองข้างนะครับ ให้ดูตำแหน่งวาล์วนะครับถ้า ไอ ดี กดลงปั๊บนะครับนั่นหมายความว่าจังหวะ ลูกสูบเลื่อนลงนะครับเป็นจังหวะดูดนะครับทีนี้เราจะดูนะครับในตำแหน่งลูกสูบเลื่อนขึ้นมาสูงสุดนะครับ อ่าเราก็จะแหย่หัว ลูกสูบแบบนี้นะครับเพื่อนๆใช้ประแก L หรือว่าใช้ไขควงก็ได้แหย่ลงไปแล้วก็ อ่าหมุนรอบเครื่องมานะครับเพื่อที่จะ ดูตำแหน่งลูกสูบขึ้นสุดอันนี้หมุนเลยป้ายไปแล้วครับ นี่เป็นจังหวะคลายแล้วเริ่มใหม่ครับ ไอ ดี เริ่มดูดครับ ไอ ดี เริ่มกดครับ พอ ไอ ดี กดปั๊บนะครับ แย่เลยครับเพื่อนๆแย่ลงไปนะครับแย่หูรูหัวเทียนนะครับ ดูตำแหน่งนะครับถ้าลูกสูบเลื่อนขึ้นมาสุดนะครับ นี่ถ้าถ้าลูกสูบเลื่อนขึ้นมาสุดก็เอาจังหวะนั้นเลยนะครับถ้าเพื่อนๆหา mark ไม่เจอนะครับไม่เห็น mark ไม่รู้จัก mark ก็ใช้วิธีนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตำแหน่งให้ดู mark นะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเครื่องยนต์พวกนี้จะมีตำแหน่งให้ดู mark นะครับ นี่ในตำแหน่งนี้ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องวาล์วนะครับวาล์วจะขยับได้ทั้งสองตัวนะครับเอานะครับ ที่เฟืองราวลิ้นนะครับจะมีตำแหน่ง mark อยู่นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยมนี้เอาตั้งฉากขึ้นเก้าสิบองศานะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยแบบนั้นเลยครับรูปสามเหลี่ยมนะครับตั้งฉากขึ้นเก้าสิบองศานะครับ หรือ ว่าง่ายๆเอารูปสามเหลี่ยมที่อยู่เฟืองราวลิ้นให้ตรงกับตะเข็บ ตรงเสื้อสูบด้านล่างนะครับเพื่อนๆที่มือชี้เมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราได้ตำแหน่ง mark เป็นที่เรียบร้อยเราจะใช้นะครับผมจะใช้ feeler gauge ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับเป็นตัวตั้งวาล์วนะครับโดยการสอดเข้าไปนะครับ เอาฝืดๆสักนิดนึงนะครับฝืดๆสักนิดนึงไม่ต้องเอา ห่างมากไม่ต้องเอาหลวมมากนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อการขยายตัวด้วยแต่สำหรับเครื่องนี้นะครับ ระยะห่างวาล์วก็ได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับต้องทำการประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับจริงๆแล้วการปรับตั้งวาล์วนะครับในกรณีเมื่อกี้นะครับก็คลายน็อตเบอร์แปดที่ ที่ล็อกสกรูปรับตั้งไว้นะครับคลายเบอร์แปดออกแล้วก็หมุนสกรูปรับตั้งเข้าหรือออกให้ได้ระยะห่างนะครับประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มี feeler gauge นะครับเพื่อนๆก็พับกระดาษก็ได้นะครับพับกระดาษธรรมดากระดาษสมุดเรานี่แหละนะครับ อ่าเป็นตัวปรับตั้งนะครับเพื่อนๆเอา เคสนี้ผมจะเอาน้ำมันกรอกรูหัวเทียนเพราะว่าเครื่องไม่มีกำลังอัดนะครับอันเนื่องมาจากเครื่องทิ้งไว้นานข้ามปีนะครับเพื่อนๆนะครับต้องเอาน้ำมันกรอกลงไปเพื่อที่จะทำการ ดึงสตาร์ทล่อก่อนนะครับล่อให้มีกำลังอัดเพราะว่าเราจะใช้น้ำมันจากตรงนี้เข้าไปเคลือบลูกสูบแหวนกระบอกสูบนะครับเพื่อไม่ให้กำเพื่อไม่ให้กำลังอัดรั่วไหลนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เรา ดึงสตาร์ทเพื่อให้น้ำมันเข้าไปชโลมภายในตัวเครื่องเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับหลังจากนั้นเราก็มาเช็คไฟหัวเทียนเช็คความสะอาดของหัวเทียนนะครับ มีไฟไหมไฟเป็นสีไหนนะครับไฟเป็นสี อ่าถ้าไฟเป็นสีม่วงสีเขียวสีน้ำเงินถือว่าไฟแรงนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็น สีแดงสีส้มก็คือไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆอันนั้นก็ต้องเปลี่ยนหัวเทียนไปตามระเบียบนะครับเพื่อนๆนะครับแต่เคสนี้ไฟแรงเสียงกระโดดแปะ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 เลยนะครับก็สามารถ ใส่หัวเทียนหัวเดิมกลับเข้าไปได้นะครับเซฟช่วยลูกค้าครับเพื่อนๆครับ อ่า ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดนี่งานเข้าเลยนะนะครับเพื่อนๆขี้เกียจถอดจริงๆนะครับ แต่ว่าไฟดีนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับเพราะว่าเคสที่แล้วเราก็เคลียร์คาบูไปแล้วนะครับ อ่า คลิปที่แล้วเราเคลียร์คาบูเปลี่ยนยางแยกเช็คระบบน้ำมันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นเราก็มาทำการนี่แหละนะครับตรวจ ตรวจเช็ควาล์วนะครับแต่ในคลิปที่แล้วผมได้ตัดเอาท่อนสุดท้ายนะครับหลังจากตั้งวาล์วแล้ว ตัดเอาท่อนสุดท้ายมาต่อกับคลิปแรกนะครับก็เลยเป็นการติดเครื่องก่อนแต่จริงๆแล้ว อ่าผมจะตั้งวาล์วก่อนนะครับในคลิปจริงนะครับตั้งวาล์วก่อนเสร็จสับเรียบร้อยถึงจะไปทำการติดเครื่องนะครับ นี่นะครับก็เป็นการตั้งวาล์ว นะครับหลังจากนั้นก็มาดึงนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะดึงหลายครั้งหน่อยนะครับเพราะว่า น้ำมันเครื่องที่เรากรอกเข้าไปอาจจะไปทำให้หัวเทียนเปียกแล้วก็เครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ แต่ในเคสนี้ดึงไม่กี่ทีก็ติดนะครับถือว่าเครื่องยังดีวาล์วดีนะครับคาร์บูเรเตอร์ดีน้ำมันดีนะครับนี่เห็นไหม นะครับควันปานไรยุ่งบอพี่น้องบ่นี่ นะครับ ควันออกเยอะนะครับควันที่ออกมาจากไหน นะครับมาจากน้ำมันเครื่องที่เรากรอกเข้าไปนั่นแหละนะครับเพื่อนๆเผาไหม้ไม่หมดนะครับ ก็เป็นน้ำมันเยิ้มซึมออกถ้อยเสียเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆ อ่า นี่แหละฟังเสียงเอานะครับ เร่งสุดไม่สุดนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ทำการ ซ่อมแซมไปนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับคาบูลูกนี้นะครับไม่มีตัวปรับจูนน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีตัวปรับจูนน้ำมันจริงๆนะครับคาบูเรเตอร์บางตัวก็มี อ่าสกรูปรับน้ำมันนะครับถ้าเพื่อนๆไปซื้อนะครับ คาบูเรเตอร์ของเครื่องยนต์สองจังหวะแล้วก็สี่จังหวะที่เป็นผ้าปั๊มลูกเร่งจะไม่เหมือนกันนะครับท่อแล้วก็รูน้ำมันจะไม่ตรงกันนะครับ อ่า รูดูดอากาศที่อ่าที่ติดกับเครื่องรูจะไม่ตรงกันด้วยนะครับไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับก็มาปรับตั้งรอบสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอบค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ก็ทำการปรับตั้งใหม่นะครับเอานะครับก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับวิธีการ อ่า ปรับตั้งวาล์วแบบบ้านๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับไม่มี feeler gauge ก็พับกระดาษ สมุดเรานี่แหละสอดนะครับถ้าเป็นใบมีดโกนกับแผ่นสังกะสีจะหนาประมาณ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับหนาเกินไปนะครับเพื่อนๆ นะครับเอากระดาษสองแผ่นนะครับกระดาษสมุดเรานี่แหละพับแล้วก็เอามาสอดก็ได้นะครับเพื่อนๆก็แนะนำให้อยู่ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆทบสองชั้นสามชั้นนะครับพับสองชั้นสามชั้นก็มาตั้งได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆฝากช่องหัดทำเกษตรยามว่างด้วยนะครับเพื่อนๆครับ